อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
เตรียมลงรับใช้ทีมชาติ แข้งจิ้งจอกสยาม ห้าราย เตรียมตัวลงรับใช้ทีมชาติ ฟุตบอลยูฟ่า ยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก เตรียมกลับมาทำการแข่งขันอีกครั้งในช่วงเดือนมีนา เจมส์ แมดดิสันลุ้นลงสนามให้กับทีมชาติอังกฤษเป็นนัดที่สองในคืนวันพฤหัสนี้ โดยสิงโตคำรามมีคิวพบกับอิตาลีในกรุงเนเปิล คิกออฟเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นนัดแรกของกลุ่ม สี่ ยูเครนจะเป็นคู่แข่งถัดไปของเกเรต เซาเกตที่สนามเวมบลีย์ในวันอาทิตย์ คิกออฟเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา โดยกลุ่มนี้มี ห้า ทีมประกอบไปด้วย มอลตาและนอร์ทมาซิโดเนีย เบลเยียมที่มี สาม นักเตะเลสเตอร์อย่างทิโมธีคาสซานเย่ วอลฟาสและเดนิส ปลัต จบไปเยือนสวีเดนในรอบคัดเลือกยูฟ่าในคืนวันศุกร์ โดยคู่นี้จะคิกออฟกันในเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาที ส่วนยูริเตเลมองไม่มีชื่อติดทีมชาติในครั้งนี้เนื่องจากบาดเจ็บ โดยกลุ่ม F ประกอบไปด้วย ออสเตรีย อาเซอร์ไบจาน และเอสโตเนีย ทีมปีศาจแดงแห่งยุโรปจะมีเกมอุ่นเครื่องกับอินซีเล็ก เยอรมนีที่ไรเอเนกีสตาดิโอนในคืนวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มีนา คิกออฟเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที แดนนี่วอร์ดมีรายชื่อติดทีมชาติเวลส์ในเกมแรกของศึกยูโรรอบคัดเลือกที่จะออกไปเยือนโครเอเชียในวันเสาร์ จากนั้นเวลจะกลับไปยังคาร์ดิฟซิตี้เปิดบ้านพบกับลัตเวียในคืนวันอังคาร คิกออฟเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที ชากราโซจุนซูมีรายชื่อติดทีมชาติตุรกีในเกมพบกับอาร์เมเนียและโครเอเชีย ในคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มีนา หลังจากนั้นจะพบกับโครเอเชียในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มีนา โดยปากหลังวัย ยี่สิบหก ลงเล่นให้กับทีมชาติไปแล้วกว่า ยี่สิบห้า นัด ส่วนดานิเอล อามาตีจะได้ลงเล่นให้กับทีมชาติกาหน้าในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นในเกมที่พบกับแองโกลาและมีลุ้นลงสนามให้กับทีมชาติครบ ห้าสิบ นัดด้วย การแข่งขันนัดแรกจะมีขึ้นในวันพฤหัส คิกออฟในเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา ก่อนทัพดาวดำจะออกไปเยือนเอสตาดิโอ อีเลเว่นเดโนเบรโบ ในวันจันทร์หน้า คิกออฟเวลาเที่ยงคืน ปัจจุบันกาหน้าเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม E หลังจากผ่านไปสองนัดเก็บได้สี่แต้ม พระสันดาก้ากองหน้าทีมชาติแซมเบีย ติดทีมชาติไปแล้ว สามสิบสอง นัด มีชื่อในเกมที่จะพบกับทีมชาติเลโทโซ ในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นรอบคัดเลือก ส่วนปาปี้เมนดี้แข้งทีมชาติเซเนกัล มีคิวพบกับโมซัมบิก คิกออฟเวลา สองนาฬิกา ในการแข่งขันรอบคัดเลือก ในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มีนา โดยสิงโตแห่งเตรังกาเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม L หลังจากลงแข่งขันไปแล้ว สอง นัด ด้านวิเฟตเอดิดีและเคลิซี่อิเฮนาโช มีชื่อติดทีมชาติไนจีเรียที่จะพบกับกินีบิเซาในนัดที่สามรอบคัดเลือก โดยทั้งสองคนนี้มีลุ้นลงเล่นอีกนัดในเกมเยือนกินีบิเซา การแข่งขันทั้งสองนัดจะเตะกันในเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา แฮร์รี่ซูธาลุ้นลงสนามให้กับทีมชาติออสเตรเลีย ในเกมที่จะอุ่นเครื่องกับเอกวาดอร์สองนัด ส่วนลูกโทมัสลุ้นลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี ณ สนาม King Power Stadium พบกับทีมชาติฝรั่งเศส ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ ทีมสิงโตชุดเล็กของลีคาสตี้ยังมีเกมอุ่นเครื่องอีกนัดกับโครเอเชียที่คลาเวนคอตเทจ โดยลูกโทมัสติดทีมชาติชุดอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีไปแล้ว สิบ นัด เบนเนลสันเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งเลสเตอร์ที่ถูกปล่อยยืมให้กับดอนคาสเตอร์โลเวอร์มีชื่อติดทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี เกมพบกับฮังการีใน ยู สิบเก้า รอบคัดเลือกรอบ สอง กลุ่ม จี และจะพบกับไอซ์แลนด์ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มีนา จากนั้นก็จะพบกับตุรกีคือวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มีนา โดยทั้ง สาม เกมจะลงเตะกันที่วอร์ซอ รอตเทอร์แฮม และเชสเตอร์ฟิลด์ตามลำดับ ส่วนเบลลี่สเปนเซอร์อดัมกองหลังชุดอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีได้รับการเรียกตัวให้เล่นทีมชาติกายอาน่าและอาจจะต้องลงแข่งขันพบกับเดนิสฮิลเพื่อร่วมทีมในเกมที่จะพบกับเบลมิวดาในวันเสาร์คิกออฟเวลา หนึ่งนาฬิกา จากนั้นกายอาน่าจะพบกับมอนเซรัตคิกออฟเวลา สิบแปดนาฬิกา และจะเดินทางไปเยือนเฮติในเกมถัดไป แซคบูมิดฟิลด์ดาวรุ่งติดทีมชาติอเมริการุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีในเกมพบกับอาร์เจนตินาคิกออฟเวลา สองทุ่ม ก่อนที่ราซิ่งคับ จะเป็นคู่ต่อสู้ในเกมอุ่นเครื่อง สาม วันต่อมาคิกออฟเวลา ยี่สิบนาฬิกา